ฮะ
ไม่ถามหรอก
คุณถามพี่ชาวหรือยังว่าเป็นของใคร
ไม่ครับไม่เคยถาม
เฮ้ยคุณเนี่ยลามปามทุกวันแล้วนะ
ถามทำไมอ่ะเขาบางไว้ หายก็บุญแล้ว ไม่หายก็บุญแล้ว
1-0
ทำไมไม่โฟกัสเลยอ่ะ ไม่เห็นโฟกัสพี่เฮงเลยอ่ะ
1 เท่า
พี่ทำไมไม่ชัดเลย
จิ้มที่หน้ามันจิ้ม
เอานี่ถ่ายอยู่เหรอ
ครับ
เอาถ่ายอยู่นี่ต้องเต็มที่หน่อย
ของตัวเองพี่
อ๋อชัดแล้วชัดแล้ว เริ่มชัดขึ้นมาหน่อยแล้ว
ต้องเล่นเต็มที่หน่อยอย่าถือว่า
ไม่เห็นลูกเลย กล้องไม่ทันนะ
โอ้
4-1โชว์หน่อยดีกว่าไม่ถ่ายโชว์ไว้ 5-1 6-1
อ่ะยกไปไหนแล้ว
2เฮ้ย
คุณจิ้มเผลอพี่
6-3 4 5
เปลี่ยนเกม
เฮ้ยลงเลย
เปลี่ยนเกม
6 เท่า ยิ้มใหญ่เลย
ห้า
7-6 7 เท่า
โอ้โห เตะไม่พลาด ไปพี่
8-7 9-7 2-8
เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม
โอ้ เอาเท่าเลย เฮ้ย
เฮ้ย
19
ผมขอพี่
ขออะไรเหรอ
เฮ้ย ชนะครั้งแรกเว้ย
มันขอให้